ไทยครับรายการที่เราจะนำเสนอตำรับอาหารไทยอาหารเทศเพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารนะครับรวมไปถึงบางเมนูเนี่ยอาจจะมีการประยุกต์กันไปตามยุคสมัยแต่ยังไงก็ตามก็ยังไม่ทิ้งของเดิมแน่นอนนะครับถือเป็นเสน่ห์รสชาติไทยๆที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศจะนำเสนอคุณผู้ฟังกันสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
ผมหิวจังเลยฮะอาจารย์
<laughs>
<laughs> อยากจะรับประทานอาหารอร่อยที่อาจารย์จะนำมาบอกเล่าเมนูบอกตำรับต่างๆกับเรามากๆเลยโดยทั่วไปครับอาจารย์คือเรียนคุณผู้ฟังนะครับว่าอาจารย์นอกจากท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารแล้วเนี่ยในชีวิตจริงของท่านเองท่านก็มีร้านอาหารอยู่ด้วยซึ่งการ บริหารร้านอาหารกับเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องการปรุงอาหารเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะ
คนละเรื่องค่ะ
คนละเรื่องกันมากๆก็คือ เรียนสอนเนี่ยมันมุ่งเน้นว่าทำอะไรให้มันถูกต้องที่สุดดีงามที่สุดมีคุณค่ามากที่สุด
รวมทั้งอร่อยที่สุดด้วย
อร่อยที่สุดด้วยแต่พอถึงเวลาเอาไปทำขายหรือทำร้านอาหารจริงๆเนี่ยบางทีองค์ประกอบต่างๆมันต้องไปขึ้นอยู่กับผู้บริโภค
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหล่งทำเลอะไรต่างๆหลายอย่างมากเลยนะครับซึ่งวันนี้ตัวเมนูที่ว่านี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ประยุกต์ปรับกันได้ครบทุกอย่างที่เราว่าคือทั้งไม่ว่าจะเป็นสูตรเป็นตำรับตำราต่างๆที่ทำดั้งเดิมด้วยและการประยุกต์เข้าสู่ร้านค้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกัน
หลายๆอย่างเลยค่ะ
น่าสนใจกันมาตั้งแต่ชื่อเมนูเลยครับอาจารย์วันนี้เมนูที่นำเสนอคือ
น้ำพริกลูกหนามแดงดอง
ฮะ ลูก <laughs> อาจารย์ช่างไปค้นหา <laughs> อะไรมาเนี่ย น้ำพริกลูกหนามแดงดอง อันนี้เป็นผลไม้
อืม
ของไทยไหมครับอาจารย์
ค่ะของไทยค่ะ
ของไทยเหรอฮะ
ถ้าสมมุติเราเรียกกันง่ายๆ
ครับ
นะคะมะม่วงหาวมะนาวโฮ
อ๋อคืออันนี้เหรอฮะ
อ่า
ทำไมมันถึงเป็นหนามแดงมันเป็นภาษาถิ่นที่ไหนหรือเปล่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยด้วยลักษณะของต้นของมันเนี่ย
ครับ
ต้นของมันเนี่ยนะคะมีหนามแหลมทั้งต้น
อ๋อ แล้วแดงยังไงฮะ
นะคะ ลูกของมันเนี่ยนะคะเมื่อเป็นผลสุกเนี่ยจะออกมาเป็นสีแดงสวยมาก
อ๋อ
ลูกมันโตเท่ากับผลองุ่นลูกเล็กๆหรือเหมือนลูกมะกอกเล็กๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ทรงรีเหมือนกับลูก เหมือนกับองุ่น
ครับ
แต่ลูกเท่ากับปลายก้อย
ครับ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็สีแดงสวยมากเวลามันออกมาทั้งต้นเนี่ยคือแดงสวยทั้งต้นเลยนะคะแต่เวลาเก็บดีๆแล้วกันนะคะหนาม
อืม เพราะหนาม <laughs> แล้วใครเป็นคนเรียกลูกหนามแดงฮะชะ พื้นภาคพื้นไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆคนหน้าพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
คนไทยเราเนี่ยนะคะน่าจะเรียกตามลักษณะของลูกลักษณะของต้น
อ๋อ อ้าวแล้วมะม่วงหาวมะนาวโห่มาเมื่อไหร่ครับอาจารย์
อันนี้มันน่าเป็นชื่อตามวรรณคดีที่มีการเล่าถึงแต่ว่าอันนั้นเขาก็บอกแต่ว่า
อ๋อ พระสังใช่ไหมสังทองไหมอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะแต่เขาก็จะบอกถึงเรื่องของว่า หน้าตาของ คล้ายกับรสชาติแบบนี้
อืม
ขณะมันเปรี้ยวชนิดมะนาวโห่เลยอ่ะ
อาครับครับก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มาของ อาหารหรือเมนูบางอย่างเนี่ยมันก็มีแหล่งที่มาจากวรรณกรรมเช่นกัน
ใช่ค่ะ
นะครับในกรณีนี้ก็เนี่ยตามนี้แต่ว่าถ้าหากว่าพูดตามลักษณะทางกายภาพของมันเนี่ยเราเรียกมันว่าลูกหนามแดงคือต้นมันมีหนามเยอะแล้วลูกมันเนี่ยสีแดง
ใช่ สีแดง
ในกรณีนี้อาจารย์เอามาดองด้วยทำไมต้องดองฮะอาจารย์รสชาติมันเป็นยังไงฮะ
เฟื่อนฝาดขม
เฟื่อนฝาดขมเลยไอ้ตัว
ใช่ค่ะ
ต่อให้สุกแดงแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ
ฮะ
แต่ปัจจัยสำคัญก็คือมันมียางเยอะมาก
ครับ
แล้วยางเนี่ยมีพิษ ไม่ควรจะรับประทาน
อืม เอาคนเรานี่ก็ช่างนะเขาอุตส่าห์มีพิษแล้วก็ยังอุตส่าห์ไปหาทาง
<laughs> แต่
<laughs> ฮะ
มันมีตัวเนื้อของมันเนี่ยนะคะ
ครับ
มีสรรพคุณทางยาเยอะมาก
อ๋อก็เลยต้องหาวิธีการทำยังไงถึงจะบริโภคเพื่อให้ได้สรรพคุณทางยา
ใช่ค่ะ
ด้วยการเอามา
ดองเกลือ
ดอง ดองเกลือด้วย
ใช่ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นดองเค็ม
ดองเค็มค่ะ
เอ๊ะอาจารย์ครับอย่างนี้พวกมันมะม่วงหาวมะนาวโห่โดยทั่วไปที่เราจะเห็นเขาเอามาบริโภคกันก็คือต้องดองหมดเลยเหรออาจารย์
ส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อคือกินสดก็จะ
จริงๆก็กินได้ค่ะเพราะว่าก็กินได้แต่ว่า
ลำบากกับเรื่องหนาม
พอมันมียางออกมาเยอะเนี่ย
ยางอา
โดยปกติเราก็จะไม่กินยางมันอยู่แล้วใช่ไหมคะต้องเช็ดยางให้สะอาดก่อน
ใช่ครับมันกัดปากใช่
แล้วถึงจะกินตัวเนื้อ
อืมๆก็ลำบากก็ดองเสียเลย
ค่ะ
<laughs>
วิธีการดองก็ลำบากอีกเหมือนกันนะคะ
ทำไมครับ
เพราะว่าด้วยความที่ยางมันเยอะมาก
ครับ
นะคะการที่จะดองเราจะเห็นว่าเป็นผลไม้ลูกเล็กๆเท่าปลายก้อยเนี่ย
ครับ
เอาทั้งลูกล้างให้สะอาดลงดองเลย ถึงแม้ว่าจะดองแล้วความฝาดความขมยังมีอยู่
อืม
ยางยังคงอยู่
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ
ก็ยังกินไม่ได้
ก็ยังกินไม่ได้
แล้วต้องทำยังไงบ้างครับยากจัง
เพราะฉะนั้นเวลาดองเนี่ยต้องนอกเหนือจากการล้างผิวให้สะอาดแล้ว
ครับ
ต้องมีการผ่าครึ่งนะคะแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ให้ยาง
ผ่าครับ ครับ ออกให้เยอะที่สุด
ที่มันอยู่ในเนื้อออกให้เยอะที่สุดแล้วจึงเอามาดอง
อืม เพราะปกติทั่วไปเวลาที่เห็นมะม่วงมะม่วงละไม่ใช่มะม่วง <laughs> มะม่วงมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยก็จะเห็นว่ามันถูกผ่ากลางจะไม่ค่อยเห็นเป็นลูกเต็มๆเพราะว่าเขาจะต้องพยายามเอายางออกให้เยอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วล้างเนี่ยล้างน้ำปกติเลยหรือว่าต้องใช้น้ำอะไรพิเศษไหมอาจารย์
ล้างน้ำปกติเลยค่ะหรือถ้าจะให้ดีก็ล้างน้ำเกลือนิดหนึ่ง
ครับ อืมน้ำเกลือนะฮะแช่ไหมฮะหรือว่าล้างผ่าน
ค่ะ แช่ค่ะ
แช่เลยครับ
ควรจะแช่เลย
ครับแช่
พอแช่
นานแค่ไหนฮะ
สักทิ้งไว้สักประมาณเกือบร่วมชั่วโมงนะคะ
โอ้นานเนาะ
เพื่อที่จะให้ยางมันออกให้มากที่สุด
ครับ
แล้วก็ไปล้างให้สะอาดอีกทีแล้วค่อยเอามาดองน้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง
ล้างน้ำเปล่า ดองน้ำเกลือน้ำเกลือที่ใช้ดองนี่มีสัดส่วนยังไงครับอาจารย์
เราจะใช้เกลือ1ถ้วย
ครับ
นะคะต่อน้ำ1 2 4เท่า
4เท่าก็คือ
4ถ้วย
น้ำ4เกลือ1
ค่ะ
นะครับแล้วก็ละลายจากนั้นก็นำเอามะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราได้มีการล้างน้ำเกลือและน้ำเปล่าให้สะอาดและยางออกไปมากที่สุดแล้วเนี่ยลงมาแช่
ค่ะ
แช่นานไหมครับ
ข้ามคืนค่ะ
ข้ามคืนนะครับอันนี้แช่ ในน้ำเกลือที่อุณหภูมิปกติไม่ต้องต้มเคี่ยวอะไรนะครับแล้วก็แช่ข้ามคืนเอาไว้โอ้
ใช่ค่ะอุณหภูมิปกติค่ะ ค่ะ
ก็ไม่นานเนี่ยแค่ข้ามคืนเดียว
แค่ข้ามคืนค่ะ
ครับแล้ว
เราจะเอามันมาดองคือถ้าแช่นานเกินไปมันจะกลายเป็นรสเค็มอย่างเดียวจะไม่เหลือรสของความเป็นลูกหนามแดงค้างอยู่
ลูกหนามแดงจริงๆคือต้องฝาดต้องเฝื่อน
ต้องมีฝาดหน่อยๆ
อ่า ก็แล้วก็
ก็จะทำให้มีรสชาติดีขึ้น
ครับครับแล้วตัวเนื้อสัมผัสของเนื้อมันเนี่ยมันเป็นแบบลักษณะเนื้อแป้งเหมือนกับมะม่วงโดยทั่วไป
เหมือนกับผลไม้กรอบๆ
เหมือนผลไม้กรอบทั่วไปอ๋อ ครับเอาล่ะดองหนึ่งคืนเรียบร้อยปุ๊บทีนี้จะเอามาทำเป็นน้ำพริกต้องทำยังไงบ้างครับ
น้ำพริก เพราะฉะนั้นเราได้วัตถุดิบที่มันเป็นส่วนผสมหลักคือเค็มกับฝาด
ครับอ้อลืมถามไปว่าปริมาณในการใช้เท่าไหร่ครับตัวลูกหนามแดงนะครับ
ในการปรุงแต่ละครกเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ใช้ไม่เยอะเพราะด้วยความที่มันทั้งเค็มทั้งฝาด
ฮะ <laughs>
นะเราก็จะใช้มาประมาณ พอเอาขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
สังเกตดูว่า ถ้าน้ำเนี่ยยังมีความขุ่น
ครับ
แปลว่าตอนที่เราแช่รอบแรกเพื่อล้างยางออกเนี่ย มันยังมียางอยู่ในน้ำเกลือที่เราแช่ดอง
อืมความขุ่นนี่คือน้ำยาง
นะคะ ค่ะ น้ำยาง
ครับ
เพราะฉะนั้นจากตัวน้ำยางตัวนี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะต้องล้างน้ำยางเนี่ยให้สะอาดก่อน
ครับครับซึ่งอันนี้ถ้าหากว่ายังขุ่นอยู่เราก็ ยังใช้ไม่ได้
ใช้ได้ค่ะใช้ได้เพียงแต่เอาขึ้นมาแล้วก็มาล้างน้ำอุ่นอีกทีหนึ่ง
อ๋อใช้ได้แล้วอา อ๋อ
ล้างน้ำสะอาดธรรมดาเนี่ยค่ะ
การล้างนี่คือแค่เอาผ่านไม่ต้องบีบใช่ไหมครับ
ไม่ต้องบีบค่ะ
ไม่ต้องบีบนะครับเดี๋ยวหลายคน
แค่เอาผ่าน เพราะให้ยังมีรสชาติยังอยู่ในเนื้อที่มันแช่น้ำเกลืออยู่
ไม่รู้เดี๋ยวกลัวคิดว่าอุ๊ยบีบแล้วถึงน้ำยางจะออกปรากฏว่าไม่ใช่แค่น้ำยางที่ออกรสชาติออกไปด้วย
ใช่
<laughs> นะครับงั้นก็เวลาล้างเนี่ยก็คือแค่ให้น้ำผ่านหรือว่าแช่น้ำแล้วก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำเท่านั้น
<laughs> ค่ะ
นะครับปริมาณครับปริมาณ
ก็ 2ช้อนโต๊ะค่ะ
2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนี่เราพอจะกะประมาณเป็นลูกเป็น ได้สักกี่ลูกครับอาจารย์
มันแล้วแต่ไซส์ลูกอะ
อ๋อครับครับ
นะคะ ก็จริงๆแล้วที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะ ก็คือไม่เคยได้ตวงหรอกค่ะ ขยุ่มมันมาเลยเนี่ย 1 ขยุ่ม
<chuckles> 1ขยุ้มใส่เข้าไป
<laughs> 1 ขยุ่มลงครกไปเลย
<chuckles> ครับเพราะจริงๆมันออกมาเป็นเนื้อสัมผัสของเนื้อผลไม้อะมันมากได้
ใช่ค่ะ
มากได้นะฮะ ตีละ2ช้อนโต๊ะครับ2ช้อนโต๊ะผมว่ากะประมาณเอาเนี่ยก็น่าจะ4-5ลูกได้
มากกว่าค่ะ
มากกว่าเหรอครับ
มากกว่า
ลูกเล็กมากเลย
เพราะลูกมันเล็ก
อา
ลูกมันจิ๋วเดียว
อืมก็สักเท่าไร10 ลูก
นะคะ หนึ่งลูกหนึ่งลูกเนี่ย1ช้อนโต๊ะเนี่ยก็จะน่าจะประมาณสัก 4-5 ลูกละ5 ลูก
ก็ประมาณ 10ลูกได้
ประมาณ10ลูกได้
ประมาณ 10ลูกนะครับอันนี้คือตัวลูกหนามแดงดองครับนอกจากนี้มีอะไรอีกครับกุ้งแห้งป่น
ค่ะ ลูก ค่ะ กุ้งแห้งป่นค่ะ กุ้งแห้งป่นอีก1ช้อนโต๊ะ
คือต้องไปป่นซะก่อนแล้วค่อยเอามาชั่งตวงวัด
ค่ะ
ครับ
กะปิ1ช้อนชา
ครับ
พริกขี้หนูตามชอบ
ครับ
นะคะ ไม่ต้องเยอะ
ครับ
กระเทียม เยอะหน่อย
กระเทียมสด
กระเทียมสดค่ะ 5 6 7 กลีบ ถ้าในปัจจุบันนี้สมัยก่อนถ้าเป็นกระเทียมไทยกลีบเล็กๆก็ 8-9 กลีบ
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล
ครับ
น้ำปลา
ครับ
ถ้าใครชอบเปรี้ยวคือถ้าสมมุติเราดองมันเค็มกลบไปหมด
ครับ
นะคะ อาจจะเติมน้ำมะนาวไปได้
ครับ เปรี้ยวของอันนี้คือใช้มะนาว
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะเราพูดถึงน้ำมะขามเปียกกันอยู่บ่อยๆฮะแต่ว่าอันนั้นน่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นแกงแต่ถ้าเป็นน้ำพริกเนี่ยก็น่าจะเป็น
น้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้มะนาว
มะนาวนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ที่อาจารย์บอกอยู่เสมอๆผมก็จะย้ำไปทุกครั้งเช่นเดียวกันนะครับว่าเวลาที่เราบอกสัดส่วนต่างๆของตำรับเนี่ยบางทีก็จำเป็นจะต้องชิมด้วยจะได้รู้ว่าบางทีสัดส่วนเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงตามนี้อย่างเช่นในกรณีกะปิเนี่ยไปเอากะปิต่างยี่ห้อกันต่างฤดูกาลกันต่างวิธีการผลิตกันเนี่ยความเค็มก็จะแตกต่างกัน
เหมือนกัน
นะครับเราก็ต้องดูว่าจะใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับยี่ห้อกะปิที่ใช้ แหล่งที่มาของกะปิที่ใช้ฤดูกาลการผลิตอะไรต่างๆก็แล้วแต่ซึ่งอันเนี้ยคิดว่าคนทำอาหารโดยทั่วไปนะครับต้องจำข้อนี้ไว้ว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่าตัวเอง <chuckles> เชี่ยวชาญสักแค่ไหนก็ตามแต่ว่าต้องชิม
ต้องชิมค่ะ
ทำตามตำรับอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะเราได้ส่วนผสมต่างๆแล้วทำยังไงครับอาจารย์ครับ
ขอเสริมอีกนิดโดยเฉพาะกุ้งแห้ง
ครับ กุ้งแห้งอ๋อ
ตอนนี้นะคะ ก็มีการขายกุ้งแห้งออนไลน์เยอะมากเลย
ครับ
นะคะ โอ้โห แต่บางเจ้าเค็มโดดโลดเต้นเลยค่ะ
<chuckles> ใช
เพราะฉะนั้น่ระวังด้วย ถ้าสมมติว่าใส่กุ้งแห้งเยอะปั๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นเค็มมากเกิน
ครับครับ
ทั้งหมดนี้นะคะ ลงครกตำ
ทั้งหมดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ลงครกตำให้ละเอียด
ครับ
เริ่มต้นจากเราจะตำ ลูกน้ำแดงก่อน
ครับ
นะคะ พอตำเสร็จแล้วก็เติมเครื่องอื่นๆลงไป
ครับ
สุดท้ายก็คือใส่กะปิ
ครับ
จากนั้นก็ปรุงรส
อืม
น้ำพริกลูกหนามแดงนี้เป็นน้ำพริกสด
ครับ
น้ำพริกสด
คือหมายความว่าเครื่องที่เอามาใช้นี่สดหมดเลยไม่ได้มีอะไรไปถูกไปคั่วไปทอดทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็นน้ำพริกสด
รสชาติที่ควรจะเป็นของเขาคืออะไรครับ
เปรี้ยวเค็มเท่าๆกัน
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเท่าๆกันอ้าวแล้วรสเผ็ดอ่ะพอเป็นน้ำพริกทีไรผมชอบนึกถึงเผ็ดทุกทีเลย
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ก็ต้องมีเผ็ด ต้องมีเผ็ด
ฮะ
ตัวเนี้ยเผ็ดได้
เผ็ดได้อา
เผ็ดได้มากเลย
ครับ
นะคะก็
ขึ้นอยู่กับความชอบ
ชอบแล้วแต่ว่าเราจะชอบมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ แต่เปรี้ยวเค็มต้องเท่าๆกัน
ค่ะ
หวานนี่คือเอาแค่ตัดรสเท่านั้น
หวานแค่ตัดรส
อืมครับไม่ใช่ทำทุกอย่างหวานหมดนะไม่ได้
เพราะว่าด้วยความที่ลูกน้ำแดงน่ะ มันมีทั้งเค็มและก็มีทั้งฝาด
ครับ
ถ้าเติมหวานไปเยอะ มันจะทำให้หมดอร่อย
อืมคือเรายังต้องคงความฝาดของมันเอาไว้ด้วย
เล็กน้อย
เป็นรสชาติเอกลักษณ์ของมันเหมือนกับที่ท่านหม่อมหลวงเนื่องท่านบอกไว้ว่าน้ำพริกอะไรต้องให้รสชาตินั้นชู
ใช่ค่ะ
นี่ก็เหมือนกันพอเป็นน้ำพริกลูกหนามแดงก็คือตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็ต้องให้รสชาติความฝาดความเฝื่อนของมัน
ความเปรี้ยวความฝาดของตัวนี้ยังก็ต้องอยู่
ชูอาครับอันนี้คือพอปรุงรสเสร็จสรรพเรียบร้อยคือเสร็จแล้วเลย
เสร็จแล้ว
แล้วกินกับอะไรครับอาจารย์ต้องมีของแนมไหมหรือว่าต้องผักที่ใช้จะจำเป็นจะต้องเป็นผักอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ ผักพิเศษเราจะใช้กินกับ หัวไชเท้า
หัวไชเท้า ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
คือสมัยก่อน ท่านอาจารย์เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับได้บันทึกว่ากินกับ หัวผักกาดขาว
ครับ
และหัวผักกาดแดง
อืมหัวผักกาดขาวและแดง
เราก็ลองนึกถึงรสชาตินะคะ
ครับ
ถ้าเป็นหัวผักกาดขาวมันก็น่าที่จะเป็นหัวไชเท้า
ครับ
หัวไชเท้าก็จะมีความเผ็ดนิดๆนะคะ
ใช่
แล้วก็ความเฝื่อนๆแล้วก็ถ้าหัวผักกาดแดงมันอาจจะอร่อยกว่าหน่อยนึงนะ
ใช่ครับ
พวกแรดิช
ซึ่งอันนี้เนี่ยคือสดเลยเหรอครับอาจารย์
สดค่ะ
โอ้โฮคือการกินหัวผักกาดสดๆเนี่ยบางทีก็กินยากอ๋อแต่ถ้าเกิดมากินเป็นผักกับน้ำพริกมันก็จะได้รสชาติเพิ่มเติมขึ้นอืมครับ
ไม่ ค่ะ แล้วก็กับแหนมกับปลาดุกย่าง หรือปลาดุกทอด
ปลาดุก อ๋อ ปลาดุกย่างปลาดุกโอ้น่ากินทีเดียวปลาดุกย่างปลาดุกทอด
เพราะมันจะทำให้ ความนัวเนี่ยมาอยู่ตรงปลาดุกเนื้อปลาดุกเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ช่วยให้รสชาติเนี่ยรสสัมผัสมันดีขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็ เรานึกถึงพอพูดถึงหัวไชเท้าเรานึกถึงว่าอย่างอาหารญี่ปุ่นน่ะ
เขาจะมาขูดเป็นฝอยๆเส้นๆครับ
ใช่ ก็ใส่ลงไปในน้ำซูอะไรอะน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้
อันนี้ของเราก็เอามากิน
กินสดแยกเลยใส่ตักน้ำพริกใส่อืม
กินสดแยกเลย กินกับ ตัวน้ำพริกนี้
ครับครับความเป็นเอกลักษณ์เสน่ห์ไทยของเราเนี่ยผมว่าอันดับแรกสุดเลยที่ชัดเจนก็คือการที่เราพยายามที่จะทำให้สมุนไพรที่มันมีคุณค่าเนี่ยแต่ว่ามันลำบากในการบริโภคเนี่ยมันบริโภคได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะอย่างในกรณีของไอ้เจ้าตัวลูกหนามแดงเนี่ยมันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงจริงแต่ยางมันเยอะเขาก็เลยต้องหาวิธีในการที่จะทำยังไงก็ได้ที่ให้ทำให้มันเอามาบริโภคได้
ใช่ค่ะ
มันออกทุกฤดูไหมฮะอาจารย์
อัน ไม่ทุกฤดูค่ะ
อืม
มีช่วงเวลาของการออก
เพราะฉะนั้นน่าจะถ้าเอามาดองไว้เนี่ยน่าจะเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะกับการที่เราจะมีเมนูนี้ขึ้นโต๊ะในเวลาใดเวลาหนึ่ง
ทุกเวลาได้ค่ะ
อา ใช่ครับใช่อะทีนี้เราได้ผักประจำได้ของเครื่องเคียงประจำแล้วนะครับอาจารย์มีคำแนะนำสำหรับผู้ที่อยากจะให้มีเมนูนี้ขึ้นตั้งโต๊ะในบ้านเป็นประจำบ้างครับ
เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะมีรสชาติแปลกกว่าน้ำพริกอื่นๆเพราะว่าตัวน้ำพริกอื่นๆเนี่ยก็จะมีความ
ครับ
เค็ม
อืม
จากตัววัตถุดิบที่เอามาปรุงนะคะ
ครับ ครับ
จะต้องมีความเปรี้ยวจากตัววัตถุดิบนะหรือมีเอกลักษณ์เฉพาะเพิ่มความนัวด้วยส่วนนู้นส่วนนี้ตัวนี้เนี่ยตัวชูโรงของเราคือหนามแดงเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าคนที่ไม่ค่อยชอบ
ครับ
รสชาติประเภทนี้
ครับ
ท่านสามารถที่จะเพิ่มหรือลดปริมาณลงได้
อืม
โดยอาจจะเพิ่มตัวกุ้งแห้ง
ครับ
อาจจะเพิ่มตัวกะปิ
ครับแต่มันก็ไปเพิ่ม
หรือ
<chuckles> ไปเพิ่มสตางค์เพราะว่าพวกนั้นแพงกว่า
ใช่ค่ะ
<laughs>
ตอนนี้มีลูกหนามแดง เริ่มมีลูกหนามแดงขายตามตลาด
ครับ
เวลาหน้าของมัน
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็มีคนเอาไปแปรรูปทำเป็นหลากหลายเมนู
ครับ
แม้กระทั่งทำเป็นเครื่องดื่ม
อา
แม้กระทั่งทำเป็นไอศครีม
ครับอาจารย์ครับลูกหนามแดงดองเนี่ยดองครั้งหนึ่งมันเก็บเอาไว้ได้นานไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าเราดองแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าน้ำเกลือเราเข้มข้นไปเนี่ยมันจะทำให้เค็มเกิน
ครับ
นั้นเวลาที่จะเก็บเนี่ย ให้เปลี่ยนน้ำเดิมคือเมื่อกี้บอกว่าถ้าสมมุติเราดองไปรอบแรกแล้วเนี่ยน้ำมันยังมีความขุ่นเนื่องจากว่ายังมีเศษของยางอยู่เนี่ยนะคะให้เปลี่ยนน้ำโดยเปลี่ยนเป็นน้ำเกลือต้มเจือจาง
ยาง ครับ ครับ อืมตอนแรกที่เราบอกเอาไว้คืออัตรา4ต่อ1คือน้ำ4เกลือ1ตอนนี้ถ้าเกิดจะเก็บเอาไว้เนี่ยใช้อัตราส่วนอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ เราต้มเป็นน้ำแล้วก็เติมเกลือเล็กน้อยสักแค่1 ช้อนโต๊ะ
อ๋อแค่เติม อ๋อ
พอ
ครับ
เพราะว่า เราต้องการเจือจาง
ครับ
นะคะแล้วต้องเป็นน้ำต้มต้องเอาไปต้ม
เพียงแค่ เพียงแค่ต้องการคงสภาพมันไม่ได้ต้องการให้มันมีความเค็มเพิ่มแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งอันนี้เวลาเก็บต้องใส่ตู้เย็นไหมครับ
ใส่ตู้เย็นควรจะใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นไว้เวลาจะใช้เนี่ยก็ ช้อนเอาแต่เฉพาะแค่เนื้อ
เนื้อมันมา
ออกมาใช้
ค่ะ
ก็ได้แล้วหรือว่าถ้าบังเอิญ อยากจะไปล้างน้ำอีกสักทีหนึ่งก็น่าจะได้เพราะว่า
ก็น่าจะได้ค่ะแล้วแต่ค่ะ
<chuckles> ครับครับซึ่งเมนูมีมากกว่านี้แต่ว่าวันนี้นำเสนอเฉพาะแค่ตัวน้ำพริกเท่านั้นเพราะว่าน้ำพริกน่าจะคุ้นชินกับคนไทยมากเป็นพิเศษแล้วก็การกินน้ำพริกถือเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายในการที่จะทำให้เราได้พวกผักจิ้มทั้งหลายเนี่ยเพิ่ม คุณค่าทางโภชนาการให้กับร่างกายนะครับเอาล่ะท้ายที่สุดนี้อยากแนะนำอะไรกับคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการเราเกี่ยวกับไม่ใช่เฉพาะแค่เมนูนี้นะอาจารย์แต่เกี่ยวกับอาหารไทยทั้งหมดทั้งมวลเลยครับอาจารย์ครับ
ที่จริงอยากเน้นตรงเมนูนี้นะคะเพราะเนื่องจากว่า
ว่า
ทุกน้ำพริกเราจะพบว่าเราจะกินผักที่ไม่มีรสชาติ
ครับ
แตงกวาถั่วฝักยาวผักกาดขาว
ครับ ครับ
นะคะเมนูนี้เป็นน้ำพริกที่กินกับผักที่มีรสชาติ
แล้วก็เป็นรสเฟื่อนฝาดที่กินเฉยๆยากด้วย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ลองเปิดใจ
ครับ
ลองเปลี่ยนเอา หัวไชเท้าหรือแม้กระทั่งหัวไชเท้าแดง
ครับ ครับ
ผักกาด
ผักกา
หัวผักกาดแดง
หัวผักกาดแดงครับ
นะคะมาทดลองจิ้มน้ำพริก
ครับ
นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีรสชาติที่ไม่น่ารับประทานแต่พอจิ้มกับน้ำพริกแล้วเนี่ยมันจะทำให้รสชาติเนี่ยดียิ่งขึ้น
ดีกับร่างกายด้วยฮะ
รวมถึง ค่ะมันตัวหัวไชเท้าเนี่ยมันจริงๆมันมีประโยชน์กับร่างกายมาก
ครับ
ในการกินดิบนะคะเมื่อญี่ปุ่นเขาถึงกินดิบกันเยอะ
ครับ ครับ
ถ้าเอาหัวไชเท้าเนี่ยพอเอาไปต้มแหละเขาบอกว่าเสียคุณค่าทางวิตามินเยอะเลย
อืมครับ
นั้นถ้ากินดิบเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่าทดลอง
ครับ
อยากให้เปิดใจลองผักอื่นๆ
ครับ
เข้ามากินกับน้ำพริกซึ่งอาจจะไม่ใช่น้ำพริกตัวนี้
ครับ
เป็นน้ำพริกตัวอื่นหรือใช้ผักพื้นบ้าน
ครับ ครับ
อื่นๆที่มีกลิ่นมีรสสไตล์เนี่ยมากินกับน้ำพริก
ฮะ ฝาดเฝื่อนทั้งหลายนะครับก็สามารถกินกับน้ำพริกอันนี้ซึ่งมีรสชาติ
ค่ะก็จะทำให้ อร่อยมากยิ่งขึ้น
จัดจ้าน ใช่ครับก็นั่นแหละครับจะทำให้เราบริโภคได้หลากหลายแล้วก็ได้รับคุณค่าทางโภชนาการที่มากยิ่งขึ้นวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับเสน่ห์รสไทยขอบพระคุณมากครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศพบกันใหม่ในตอนหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ